สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์จังหวัดลพบุรีจัดอบรมตามโครงการเสริมสร้างวินัยทางการเงินภาคครัวเรือน ขับเคลื่อนชุมชนเข้มแข็ง ที่วัดสระมะเกลือ ตำบลเขาสามยอด อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี นางสายใจเลิศวิริยประภา นายกเทศมนตรีเมืองเขาสามยอด เปิดโครงการเสริมสร้างวินัยทางการเงินภาคครัวเรือน ขับเคลื่อนชุมชนเข้มแข็ง เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเพื่อเป็นการสร้างวินัยทางการเงินภาคครัวเรือน และส่งเสริมการออมลดรายจ่ายเพิ่มรายได้มีเงินออม และสามารถน้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง มาดำเนินชีวิต เพื่อพัฒนาและสร้างชุมชนเข้มแข็ง ตามหลักแนวคิดบวร บ้านวัดโรงเรียนส่วนราชการ มาเป็นพลังในการขับเคลื่อนชุมชน ให้เป็นชุมชนเข้มแข็งตลอดจนเปิดโอกาสให้ประชาชน ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมโดยมีประชาชนในชุมชนเขาสามยอดจำนวน หนึ่งร้อย คนเข้าร่วมกิจกรรม โดยกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการสอนบัญชีรายรับรายจ่ายในครัวเรือน การถวายภัตตาหารเพลและบำเพ็ญประโยชน์ โดยทำความสะอาดบริเวณวัดเพื่อให้วัดเป็นศูนย์กลางการพัฒนา การดำเนินชีวิตและศูนย์รวมจิตใจของชุมชน และเมื่อจบโครงการผู้ที่เข้าร่วมโครงการจะมีเงินออมรวมกันทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท